มื้อนี้สิมาเบิ่งเตานะครับ มื้อนี้เข้ามาเบิ่งเตาก่อน ว่าเป็นตาเผาถ่านได้บ่ ฝนตกมาติดต่อกันเป็นเดือนแล้วนะครับ ย้านเตามันพังแหม ลุงศักดิ์เลยมาเบิ่งเตา เป็นตาเผาถ่านได้บ่ มันพังไปหลายแล้วบ่ ครับ ก็บ่พังปานใดเด้เนาะ ก็โดนนานแล้วนะครับ เตานี้ ได้หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ปั้นมาไว้เนาะ ปั้นมาเผาถ่าน ไว้แต่เผาไม้ยาง ไม้ยูคาโดยเฉพาะนะครับ บ่พังดอกติเนาะ แต่ว่าถืกฝนถืกหยังก็สิเปื่อยแหน่แล้วล่ะ เดี๋ยวย่างมาทางนี้ดู น้ำขึ้นหลาย แต่ว่าสิมาหายำหยัง ปลาออกจากหม่องเลี้ยงไว้แล้วบ่ อันนี้เลี้ยงปลา ปลาสลิดไหมครับ เลี้ยงปลาสลิดนะพี่น้อง มันออกเบิดแล้วบ่ <laughs> มีหุ่นไล่กาให้พร้อม หุ่นไล่กาให้ หว่างหั้นหว่างแล้งเนาะ หว่างแล้งก็มีนกกระยางขาว น้ำมันอยากแห้งแหน่นะ สาน้อยนี่ น้ำมันอยากแห้งอยากบกก็เลยเฮ็ดหุ่นไล่กาไว้นะครับ หุ่นไล่กา เพราะว่านกอันนั้นแม่นมากินน่ะ นกกระยางขาวเนาะ มาหาเก็บกินปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดกับปลานิลน้อย คือสิบ่มีปลาอันนั้นดอกติเนาะ คือสิบ่มีปลาหมอคางดำดอก <laughs> ปลาหมอคางดำคือสิบ่มีดอกตินี่เนาะ มันสิมาแล้วบ่ ยังนะเนาะ ปลาหมอคางดำมาบ่ทันฮอดดอกติเนาะ มาหาแฮ่งดีแล้ว ได้จับเฮ็ดปลาแดกปลาร้าแหน่เนาะ ไปไสเบิดแล้วบัดนี้ มันออกไปนำน้ำแล้ว เพราะว่าเอาผ้าล้อมไว้เนาะนี่เนาะ ผ้าล้อมไว้แล้วก็ผ้าเขียวผ้าแหล่หลุดลงเบิดแล้วพี่น้อง หลุดลงเบิดแล้ว ย้านได้ล้อมขึ้นใหม่อยู่ เอ้า บ่มีดอกติปลาหมอคางดำเนาะ สิบ่มีดอก คันมีก็แฮ่งดีแล้ว สิจับมาเฮ็ดปลาแดดเดียว <laughs> เนาะ ยังบืนมาทันฮอดดอกติเนาะ ปลาหมอคางดำ มาแฮ่งดีแล้ว เอา ย่างมาเบิ่งทางนี้ ทางนี้ฝนตกน้ำ เอ้า นั่นว่าแล้ว ปลาบืนขึ้นมาตายอีหลี ปลาสลิดขึ้นมาตายแล้วพี่น้องเนาะ น้ำมันบืนขึ้นมานำน้ำตัวนี้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สาวสา สวัสดีค่ะลุงศักดิ์ครับผม สวัสดีครับสาวสา บรรยากาศบ้านเฮาดีเนาะค่ะ โอ้ ดีอยู่ครับ ดีอยู่ บ้านเฮาก็ไคอยู่เนาะ ครับ มาเด้อ มาเด้อ กลับมายามบ้านเด้อสาวสา มาเล่นบ้านเฮา มายามบ้านเฮา ช่วงนี้น้ำกำลังหลาย ว่าสิมาเบิ่งปลา มันปลาสลิด ให้มันปลาหมอคางดำ <laughs> เบิ่งใกล้ๆ กันนะ โอ้ย ปลาสลิดอีหลี โอ้ ตายแหม นึกว่าปลาหมอคางดำบินขึ้นมาเหรอ <laughs> ปลาหมอคางดำที่เพิ่นกำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้เนาะ โอ้ แสดงว่าฝนตก เอ้า ปลาคือขึ้นมาตายหลายแท้ อันนี้ก็แม่น เดี๋ยวขึ้นมาให้เด้อ เอ้า นี่ก็ตาย เอ้า ปลาคือตายหลายแท้ นี่ก็แม่น มันบืนขึ้นมานำน้ำนี่เนาะ แสดงว่าบืนมานำน้ำนี่แหม อันสานี่ลุงศักดิ์เลี้ยงปลาสลิดกับปลานั่น นี่ก็ปลาสลิดกับปลาตะเพียนแหน่ ปลานิลแหน่ เอ้า บืนขึ้นมาตาย เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอ้า ตัวนั้นก็สะเดิดสะเดิดอยู่ในน้ำแหม นอกน้ำบ่ น้ำอุดมสมบูรณ์ดีมากค่ะ อ๋อ ฝนตกซุมื้อแหม อ๋อ เบิ่ง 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 สาวๆ ปลาอีหยังนี่ ปลาสลิดเด้นี่ อยู่ในสระแหม จับเบิ่งดู โอ้ เป็นหยังคือตาย เห็นไหม ยังใหม่ๆ อยู่เด้นี่ นอกน้ำบ่ หือ สงสัยนอกน้ำนี่เนาะ ขอบคุณเด้อสาวสานะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่มาให้กำลังใจ สาแวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สาวสา สู้ๆ ว่าซั่นเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สาวสา ขอบคุณมากเลย นี่ โอ้ เป็นอีหยังนี่ ปล่อยลงน้ำก่อน เออ ไปอยู่เด้ล่ะ นอกน้ำบ่เหรอ เอ้ย ฝนก็ตกดูอยู่ มันก็ตกหลายเทื่อแล้ว บืนขึ้นมาตาย เนี่ย พู้นทางพู้นก็มีพู้น เอ้า เป็นอีหยังเนาะ ปลาเนาะ นึกว่าปลาหมอคางดำ บ่แม่น ปลาสลิดนี่เนี่ย ขึ้นมาตายทางต้นทุเรียน ทุเรียนก็ โอ้ กำลังงาม <laughs> ใบเอาเยาะแยะ คุณน้องใหม่ สวัสดีครับ น้องใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ น้องใหม่ เอา เดินมา ย่างมาเบิ่งทางนี้นะ โอ้ ทางนี้ปลาตาย มาย่างมาทางนี้ดูบัด เอา ย่างมา ย่างมา อุ๊ย ย่างมาหาปลา ปลาหมอคางดำก่อน หาเทื่อมันมี น้ำเต็มสวนอยู่นะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณคมสัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุงศักดิ์ ว่าซั่นเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาย่างมาเบิ่งต้นทุเรียนกันนะ ทุเรียนกำลังแตกยอด แตกยอดเนาะ งามอยู่ครับ เป็นตาได้กินหมากบ่นี่ ทุเรียน ทุเรียน กำลังสวยงามมากครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทุเรียนต้นนี้กัน พริกกะดกอยู่ ขอบคุณมากนะครับ คุณน้องใหม่ ขอบคุณมากครับ โอ้ แนวต้มใส่ไก่ตัวนี้ ทุเรียนก็งามอยู่เด้ครับเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ งามอยู่ งามอยู่ นี่สวนยางกันนะ เป็นตาได้กรีดบ่ยางมื้อนี้ฮะ เอ้า ว่ายังจอใบ สิได้ยามาพ่นอยู่นี่เนาะ ใบ ใบก็ ใบนี้ดีอยู่ แต่ใบนี้เริ่มด่างแล้วนะครับ ทุเรียน สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเพื่อน อ๋อ คุณเพื่อนอบมา ขอบคุณมากนะครับ คุณเพื่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเบิ่งทุเรียนเนาะมื้อนี้เนาะ ทุเรียนน้อย มาเบิ่ง มาสำรวจเบิ่งว่ามันมีแมงจ่อบ่ ก็มีจ่อแหน่อยู่เนาะ สิได้ยามาฉีดอยู่มื้อนี้เนาะ ได้การอยู่ดอกเนาะ ขอบคุณมากนะครับ คุณเพื่อนนะครับ เลิฟสองค่ะ เลิฟสอง ว่าซั่นเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ พี่ดุษณีนะครับ คนเมืองยศ FC พี่ดุษณี ขอบคุณนะครับ หยังนี่ บ่เห็นบัดใดเพิ่นผ่าน โอ้ อ๋อ ครับ ครับ ผ่านมาโดนแล้วล่ะเนาะ นะครับ ขอบคุณเด้อนะครับ คุณพี่นะครับ ช่วงนี้ก็ยากไหม ยากจากนำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนนี่ล่ะ กรีดยงกรีดยาง เพราะว่ายางตอนนี้ก็มันได้จอบออกอยู่เนาะ มื้อใดฝนตกเฮาก็บ่ได้กรีด มื้อนี้มื้อคืนนี่ก็ตกเด้ มื้อคืนนี่ก็ตกอยู่เนาะ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ นะครับ สวัสดี สวัสดีครับ คุณย่าโอบจากหนองใหม่นะครับ สวัสดีครับ คุณเมืองยศจากคุณคมสันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ สวัสดีค่ะ คุณคมสันนะครับ จากพี่ดุษณีนะครับ โอ้ เทน้ำโปยางก่อน ฝนตกเนี่ย ฝนตกต้นยางเปียกเด้ คุณเพื่อนนะครับ ฝนตกต้นยางเปียกแม่น ว่าสิกรีด มื้อเช้านี่ก็บ่ได้กรีด ต้องเทน้ำถิ่ม เทน้ำถิ่มแล้วก็แช่งโปไว้ เดี๋ยวรอให้ต้นแห้งก่อนเนาะ ต้นยังเปียกอยู่ ต้นเปียกแล้วก็แช่งโปไว้ให้มันแห้งก่อน นี่จั่งมันเปียกจั่งซี้นะ เปียกจั่งซี้มันกรีดบ่ได้ครับนี่ กรีดบ่ได้ เดี๋ยวเป็นเชื้อรา สวัสดีครับ คุณสนน้องใหม่ว่าสวัสดีค่ะ คุณเมืองยศ ว่าซั่นเนาะ คุณน้องใหม่นะครับ น้ำหลาย แช่งไว้ ไป หาเลาะ เลาะเห็ดอีกคือเก่า สิมีบ่ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เข้ามาที่มาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณคุณพี่ดุษณีนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณเพื่อนอบด้วยนะครับ ขอบคุณคุณน้องใหม่ น้องใหม่เมืองชุมแพบ่เนาะ นี่หรือว่าน้องใหม่ใดเนาะ คุณคมสันให้หัวใจกอดๆ มานะครับ สวัสดีครับคุณเมืองยศ สวัสดีครับคุณย่าอบนะครับ จากคุณคมสัน ขอบคุณหลายๆ นะครับ เปียก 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 กรีดไม่ได้ครับ เปียก กรีดไม่ได้เลย น้ำเต็ม มีแต่น้ำเนาะ เดี๋ยวย่างหาเห็ดจักหน่อยกัน มีเห็ดบ่ สวัสดีครับคุณน้องใหม่จากคุณเพื่อนนะครับ ขอบคุณเด้อคุณเพื่อนนะครับ ขอบคุณมากๆ เลย เมื่อคืนก็ฝนตกอยู่ แต่ก็ตกบ่แฮง ก็เลยได้เข้าไปหาเพื่อนอยู่เนาะ มันตกบ่แฮงกันฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมก็บ่กล้าคือกันนะครับคุณเพื่อน ตอนนี้ก็ มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อ ต้นยางยังเปียกๆ อยู่นี่ กรีดบ่ได้เด้คุณเพื่อนนี่ กรีดไม่ได้เลยนะครับ มันเปียก เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา ถ้าเป็นเชื้อราแล้วน้ำยางก็ไม่ออก ถ้าน้ำยางไม่ออกเราก็ไม่มีน้ำยางขาย ต่อไปเราก็จะกินปลาทู <laughs> เรากินปลาทูปลาขี้โกะ ฮะ ใช่ไหมคุณเพื่อน คุณเพื่อนมีงานทำ แต่เราไม่มีงานทำ เราต้องกินปลาขี้โกะ ปลาขี้โกะแล้วก็ปลาทูนะ ฝนตกมาคุณเพื่อนเปียกเบิดเลย สวัสดีค่ะคุณดุษณีนะครับ จากคุณเพื่อนนะครับ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณคมสันจากคุณเพื่อนนะครับ โอ้ ฝนตกมามันละอาบต้นมันนี่เนาะ ขาวอากลากเลย เสียหายไปแล้วนะครับ เสียหายไปแล้ว ไม่ได้แล้ว ต่อไปเราก็ต้องเดินหาเห็ดปวก ออกบ่เนาะเห็ดปวกพวกนี้เนาะ สงสัยจะไม่ออก เพราะว่าฝนตกบ่อยซะเหลือเกิน บ่เห็น บ่เห็น เอา บ่ไล่นานดอกคุณเพื่อน จักหน่อยเฮาก็ลงแล้วล่ะเนาะ เอา บ่เห็นเห็ดปวก เห็นแต่จอมปลวก <laughs> เห็นแต่จอมปลวก เดี๋ยวจะมาขอเลข ขอเลข ขอเลขซะแล้ว บ่เห็นนะ บ่เห็น เห็ดปวกไม่มี มีแต่จอมปลวก เสียแป้งมาทา <laughs> แป้งมาทาหาเลข มื้ออื่นก็ออกเนาะ มื้ออื่นเลขก็ออกแล้ว คือว่าคุณเพื่อน เฮาสิเอาแป้งมาทาซะแล้ว แป้งมาลูบ ลูบ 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 ลูบเนาะ แป้งลูบ ลูบแล้วเฮาก็ขอเลขตั๊ว เผื่อได้ตัวดีเนาะ ไม่มีเห็ดปวกเลยครับ มีแต่จอมปลวก ขอบคุณมากนะครับคุณเพื่อน เอ้า ย่านง่าไม้หักเลยบัดนี้ เข้ามานานบ่ได้ดิ เนาะ เข้ามานานเดี๋ยวป่ายางง่าไม้หัก จัดไปเลย ว่าซั่น <laughs> โอเค โอเค <laughs> เอา น่ะ เห็นบ่คุณเพื่อน <laughs> ยางหัก โอ้ มันหนักน้ำเนาะ ง่ายางแห้งหักลงมาเกือบเนาะ ข้อยสิได้ออกไปซะแล้ว อยู่นานไม่ได้ อยู่นานไม่ได้ อันตรายมีรอบด้าน ง่าไม้หัก มันหนักน้ำเนาะ ง่าไม้แห้งนะ เห็นไหม ง่าไม้แห้งหักลงมา อิหยัง ไม่ อิหยังก่อนเนาะ ไม่เจอ ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย โอ้ ลูกต้อมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ลูกต้อม ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย เอ้า ง่าไม้แห้งหลายแท้ เตะออกไปกันเนาะ ขอบคุณนะครับ คุณลูกต้อม ขอบคุณมากนะครับ ที่มาให้กำลังใจคุณพ่อศักดิ์ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย ว่าสิย่างไปหาเห็ดจักหน่อยไหม พ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์นะครับ หัวใจบวกๆ ท็อปไปยังท็อป ท็อป พุ้น ที่ทางกระท่อมหน่อยเนาะ ขอบคุณมากนะครับ ลูกต้อม ขอบคุณมากเด้อนะครับ ช่วงนี้คือบ่ค่อยเห็นคลิปคุณลูกต้อมเนาะ ช่วงนี้เนาะ คุณย่าโอบ สวัสดีครับ คุณย่าโอบนะครับ จากคุณลูกต้อม สวัสดีครับ เกษตรปลอดภัย จากคุณคมสัน น้องใหม่ ระวังเด้อจ้า ง่ายางหัก <laughs> โอ้ย หักลงมาว่าหั่นเนี่ย เกือบเนาะ กำลังนั่งถ่าย นั่งไลฟ์อยู่นี่แหม ง่ายางจะได้หักบัวลงมา เกือบเลย เกือบเลย เกือบได้ยินแต่ชื่อข่อย <laughs> เกือบได้ยินแต่ชื่อพ่อใหญ่ศักดิ์เลยว่าหั่นเนาะ บ่ได้ฟื้นโรงพยาบาลเด้ <laughs> ฟื้นอยู่ไส บ่ได้ฟื้นเลยนะ <laughs> ง่ายางใหญ่ ใหญ่เติบอยู่เนาะ สลบพุ้นเด้พุ้น แต่ส่ำนี้ก็วินมองพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย พี่คมสัน สวัสดีครับ ว่าซั่นเนาะ จากคุณลูกต้อม น้องใหม่ น้องใหม่ เลิฟๆ นะครับ จากคุณลูกต้อมนะครับ ขอบคุณมาก อันนี้ก็ต้นยางเปียก กรีดบ่ได้เด้นี่ ลูกต้อม กรีดบ่ได้ ถ้ากรีดมันจะไหลอาบต้นเลยนะ น้ำยางก็จะไหลลงมา น้ำยางไหล มันบ่ไหลพี้เด้ ถ้ากรีดนี่มันจะไหล มันก็ไหลอยู่ แต่ว่ามันหัง มันก็สิอาบต้นเลยนะ ขาวอากลากคือต้นเมื่อกี้นี่ คุณลูกต้อมไม่ค่อยเห็นคลิปใหม่ๆ มาเลยเนาะ บ่ค่อยปล่อยคลิปมาเลยเนาะ นะครับ ก็จะเข้าไปให้กำลังใจคือกันอยู่ แต่ว่าก็ เอ้า ไปไสอีกล่ะหั่น ไปให้กำลังใจอยู่เนาะ ไปแล้ว เอารถไปแล้วพุ้น ว่าสิ <laughs> เอารถไปทำคลิปอยู่แหม ขี่รถไปแล้ว ไปไสล่ะหั่นน่ะ น้องใหม่ให้เหรียญทองมา ขอบคุณนะครับ เอาสิไลฟ์บ่โดน เอาจัก 20 นาทีเนาะ เปิดค่าการมองเห็นคุณลูกต้อมนะครับ คุณลูกต้อม เปิดค่าการมองเห็น ตอนนี้ก็เดินมาชมสวนยางหาเห็ด แต่ว่าเห็ดบ่มีดอก เห็ดไม่มี เห็ดช่วงนี้มันจะออก มันจะวายเบิดแล้ว มันบ่คือหว่างช่วงหน้าฝนหว่างหั้นเนาะ ยางก็บ่มีต้นใหญ่ดอก มีแต่ต้นน้อยๆ ต้นใหญ่ก็มีอยู่ก็บ่หลาย สวัสดีค่ะคุณลูกต้อมนะครับ สวัสดีครับคุณลูกต้อม คุณคมสันหัวใจบวกๆ น้องใหม่ก็เลิฟๆ นะครับ มาให้หายคิดถึงได้ ปากหวานแท้เนาะ คุณลูกชายนี่เนาะ คิดถึงจังเลยเนาะ คิดถึงจังเลย มา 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 นานๆ ทีพ้อก็อาจจะได้ขึ้นเนาะ ขึ้นไลฟ์ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยากนำไฮ่นำนาอยู่ จอบเอายางพอปานจอบปลา คุณลูกต้อมเอ้ย เนาะ ฝนบ่ตกก็จั่งได้กรีด คันฝนตกก็บ่ได้กรีด เดี๋ยวย่างกลับมาทางพี้ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเห็ดหม่องหั้นก่อน นี่ฝนตกเพิ่งเซาเพิ่งหยุดเมื่อกี้นี่ ลูกต้อม น้ำยังไหลเพิ่งบ่ทันได้เบิดอยู่นี่ ไหลจากข้างบนลงมาข้างล่าง น้องใหม่หัวใจบวกๆ มา ขอบคุณมากนะครับ ทางน้ำไหลลงไปพู้นล่ะ ไปทุ่งนาพู้นล่ะเนาะ ย่างดูบ่ได้เด้ครับ มันลมไหม ลม ลม ลูกต้อม มันลมฝนเนาะ คุณเพื่อนโอบนะครับ ลมไหม ลมแล้วง่ายาง ย่านง่ายางหักลงมาอีก มีฮอดฮังต่อพุ้นเด้ลูกต้อม ฮังต่ออยู่ทางใดบ่ อยู่พุ้นล่ะ อยู่ทางเทิงบ่ พู้น ฮังต่อ รู้จักฮังต่อบ่เนาะลูกต้อมเนาะ เพื่อนๆ โอบรู้จักรังต่อไหม รังต่อ รังต่อ รังแตน ต่อต่อยอะไรต่อย ผึ้งต่อยคือเขาว่านะ พู้นล่ะฮังต่ออยู่พู้นเนาะ อยู่ในป่ายาง อยู่สวนยาง ปีกายนี่ก็มีสองฮัง ว่าปีนี้เห็นฮังหนึ่ง ฮังวัดใหญ่ส่ำลูกตะกร้อนี่แหละเนาะ ส่ำลูกตะกร้อ บ่ใหญ่ดอก เอา ไปทางพี้ต่อ เอา บ่ไลฟ์โดนดอก จักหน่อยก็ลงแล้วล่ะเนาะ เอา ได้ 20 นาทีแล้วตอนนี้ ขอบคุณมากนะครับ คุณลูกต้อม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณคุณเพื่อนโอบด้วย แล้วก็ขอบคุณน้องใหม่นะครับ ขอบคุณพี่ดุษณี ขอบคุณคุณคมสันเนาะ ขอบคุณคุณคมสัน แล้วก็ขอบคุณคุณเพื่อนโอบมากๆ นะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกต้อมมากๆ เลยนะครับ ที่ขอลงไลฟ์เลยนะครับเด้อ บัดนี้บ่ไลฟ์นานดอกเนาะ พอหายคิดถึงกันนะครับ อย่างอันนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณย่าอบนะครับ คุณเพื่อนอบ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกต้อมนะครับ ขอบคุณลูกต้อมด้วย ลูกต้อม บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย คุณเพื่อนอบ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย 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 ขอลงไลฟ์เด้อนะครับ ขอลงไลฟ์ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ บ๊ายบายลูกต้อม คุณเพื่อน บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เอาลงหม่องใดล่ะกด ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว หาหม่องลงก่อน โอเคเด้อ ขอบคุณนะครับคุณเพื่อน ขอบคุณมากเด้อ ลูกต้อม